ไอ้หน่อยปากเซ่เนาะทุกคนแม่นบ่นี่ส่อง แก้วตาหรือว่าสองสมวยหูจักเราอยู่บ่เนาะจื้อได้อยู่บ่ ครั้งหนึงเนาะเราเคยเอาแก้วตาเพื่อเอาน้องไปเฮ็ดคลิป
เอิ้นว่า
มาฟิล์มพิมพ์มาบอกกันอยู่สิ
เอิ้นว่าจะได้ก็
ตายตาย คู่กรณีมาพอกันแน่นี่พี่น้อง
เอิ้นว่า
สวัสดีจ้าทุกคนสบายดีตอนนี้เราอยู่ที่สถานี บี ที เอส สายยุทธเนาะเฮาสิไปอ่า สวนจตุจักรเนาะก็คือว่าเฮาอะมาพอกันกับหมู่เนาะบัดนี้หมู่กับ มาขึ้นสถานีนี่คือกันเนาะเป็นคนทางบ้านเนาะพี่น้องคน คนได้รออีกได้คนโสดนะ <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้แสผู้สาวที่ติดตามในสองเนาะขอไปทักทายจีบได้เนาะเดี๋ยวสิแปะเฟซเพิ่นให้ <laughs> พร้อมบ่ พร้อมเออ <laughs> หาปีเจอกันนะหาปีเจอกันเธอเนี่ยอุ้ยรถไฟมาแล้วทุกคน เฮ้ยบ่อยแจ้งปานใด ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากออกจากรถไฟฟ้าเนาะข้อยเหลือกตาไปเห็น รถจอดหลายหลายหลายบักคักเลยพี่น้องข้อยจนแบบอันนี้แต่ว่าแวบแรกนี่ข้อยก็ฟ้าวแน่เนาะคนแบบว่าหนุนหลังหั้นนะคนย่างนำหลังข้อยก็เลยบ่ได้หยุดถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง รถจะแม่นหลายพี่น้องคนเบิ่งคักๆแหน่ป๊าดข้อยเป็นตาสะออนเนาะประเทศไทยซะมันมีรถหลายแท้บ่เคยพบก็พบบ่เคยพ้อก็พ้อเนาะพี่น้อง แล้วเราก็มาออกทางนี้นะคะ ออกมาแล้ว หน้าแบบเหงื่อแตกเหงื่อแตนทุกคน ภาพบรรยากาศสวนลุม เอ้ยไม่ใช่พูดผิด สวนจตุจักร เดินอยู่คนเดียวแต๊กแต๊กแต๊ก เพื่อนไม่มี โอ้โหทุกคน วิววิววิวดีมากเลยนั่งมอไซค์ อ๋อ ตรงนี้
ตรงนี้
มีไหมคะ
นี่คือเป็นเจมอ
ตรงนี้ตรงนี้มันตลาดอะไรอ่ะ
ตรงนี้ตลาดจตุจักร
จตุจักร
แต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์เขาปิดหมด
เขาปิดหมดโอ้โห
เขามาเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์ตรงนี้ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะไปข้างหน้า
มีพวกบาร์พวก
อ๋อแถวนี้หนูเคยเดินอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่านานแล้วแหละ พี่รอหนูกลับมาได้ไหม
ได้ เจมอไม่ปิดไม่ได้ปิดแดง
หนูโมปิดพี่จะพาหนูไปทำไม พูดผิดใช่ไหม เออ โหตลาดเยอะมาก
เสาร์อาทิตย์โอ้โหเยอะมาก
บรรยากาศคือแบบ ตอนนี้แดดกำลังดีเหมาะสำหรับการถ่ายรูปถ่ายคลิป
และนี่ก็คือความใจดีของพี่วินแถวจตุจักรนะคะทุกคนเขามาส่งหนูซื้อกระเป๋าเพราะว่าสายกระเป๋าหนูขาดเนาะและเขาก็พาหนูไปและล่าสุดเขาก็รอรับหนูกลับด้วยนะคะทุกคนค่ารถแค่สี่สิบบาทเองค่ะทุกคนโอ้โห ใจดีมากค่ะต้องบอกเลยว่าปีใหม่นี้แก้วตาโชคดีมากๆเลยค่ะเจอแต่สิ่งดีๆค่ะทุกคน
กระเป๋า พี่รอหนูก่อนนะ
จ้า
เดี๋ยวหนูออกมา โอ้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอุ้ยมีของขวัญด้วย ทุกคนหนูบอกให้พี่วินเขารอเขาก็รอหนู
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะไปที่เดิมค่ะ
ที่ไหน
อ่าร้อยหนึ่งค่ะ เรามาซื้อกระเป๋านะคะกระเป๋าขาด <laughs> ร้อยหนึ่ง มีรถตุ๊กๆด้วย ไป ไปส่งก็ได้ค่ะ <laughs> เก็บเพิ่มไหมคะ ใจดีจังเลย <laughs> คนเยอะมาก เนี่ยนะมันนอกเข้าเมือง <laughs> เห็นอะไรก็แบบตื่นเต้นตกใจเห็นอะไรก็แบบโอ้โหไปหมด โอเคค่ะ อันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์ ผมฟูผมอองลอง บรรยากาศดีแฮงดีอีหลี ทุกคนคนเยอะมาก โอ้โห สวนเขาสะอาดมากๆ ทุกคนแล้วก็มีดอกทานตะวัน บรรยากาศคือดีมาก บรรยากาศงามแห้งพี่น้อง เออ นาพักนาพรนะย้อนอารมณ์อะไรใครมีผู้แสบผู้สาวก็มานั่ง <laughs> มาพอเดียว เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยมาสวนก็ได้นั่งกินลมชมอากาศ เนาะ บ่ได้มีหยังหลายเนาะย่างไปย่างมาพะเว้าไปแวะบางเทื่อพ้อคนดัง ก็บ่เห็นไผกายมาจักคนพี่น้อง เดี๋ยวบัดพ้อคนดังว่าสิถ่ายสู่พี่ใหม่พี่น้องเบิ่ง กลับทุกคน ย่างไปเรื่อยๆแดด แดดเด้บ่ให้เว้าเนาะ แดดแท้แดดว่า โอ้ มาคนเดียวก็ต้องกลับคนเดียว เปิ้งมันบอกว่าขาตั้งกล้องอันนี้ใส่ยาวๆได้ <gasps> ไปสิลมตีลังกา ชิลเกิน บรรยากาศคือ ชิลแห้ง ย่างไปเลยเหยียบไปเลยพี่น้อง แดดก็พอแดดแต่ว่าบรรยากาศโคตรงามเลย นาก็คือ ตั้งแต่ตอนเช้าเลย ค่ะ แต่เช้า ตอนนี้เรากำลังสิย่างอวยกลับเนาะทุกคน เรามานั่ง หลินจนเมื่อยแล้วเนาะเราสิกลับ คนก็หลายเติบเลยพี่น้อง แดดแฮง แดดเมียตา แดดเมียตาคนงาม งามแฮง มาคนเดียวพร้อมเลย ก็เอา เอฟ ซี ใน อ่า YouTube นี่แหละเนาะเพื่อน อ้าว สบายดีไอ้ โฟ
ถ่ายหยังถ่าย YouTube อ่ะ โอ้คือถ่ายไว้
ทายเลยแหละเนาะ คนดังได้นี่ยับมานี่แน่ ป้า จะมาจะจะมาเข้าไปนี่
คนเดียว
มาคนเดียว
แม่น
จะปกปิดบ่มิดได้เนี่ยเขาจนจื้อจะได้
ไผสิจื้อบ่ได้จื้อได้เบิดอะ
คนดังเนาะ ไปย่างไปทางไหน ข่อยจนสิเมื่อแหละ
ให้มันเป็นหยัง
ข่อยมันดึกดิน <laughs> ใครคอนเทนต์มานั่งลิ้นแล้วก็สิเมื่อ ก็มาพ้อไอ้หน่อยปากเซ่เนาะทุกคนแม่นบ่นี่ส่องแก้วตาหรือว่าสองสมวยหูจักเราอยู่บ่เนาะจื้อได้อยู่บ่ ครั้งหนึงเนาะเราเคยจะคือเอาน้องไปเฮ็ดคลิป
เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่า
มาฟิล์มพิมพ์มาเว้ากันอยู่พี่ <laughs>
เขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
ตายตาย คู่กรณีมาพ้อกันแน่นี่พี่น้อง
เขาเอิ้นว่าสอนสอนสอนน้องนุ่งบ่
เขาเอิ้นว่า ให้บทเรียนบ่
สอน เอ่อให้บทเรียนเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ควรหั้นนะบางบางเรื่องบางเรื่องก็บ่ควรเว้าหั้นนะ มันก็ผิดพลาดกันได้หั้นแหละคนเรา
แมน
แม่นก็ประมาณนั้นเนาะ ก็บ่
ประมาณนั้น
บ่แม่นมีสิมีเจตนาโจมตีเราก็แนะนำหั้นนะ
ก็ขอบใจไอ้หน่อยคือกันเนาะที่อ่าแนะนำหลายอย่างแล้วก็เฮ็ดให้แจ้งจ่างป่างเนาะพี่น้อง <laughs> โอเคไปเฮาสิไปย่างลิ้นแล้วถ้าเบิ่งคลิป
จังฟาง
อี พี ต่อไปเนาะว่าอ่าแก้วตาพ้อกันกับไอ้หน่อยแล้วสิไปไสต่อเนาะทุกคนโอเคบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย จั่ง